ในข้อมูลเนี่ยบอกว่าเป็นคนเสียงดังโผงผางบ้าอำนาจนิดๆนี่มันคุณสมบัติของคนแก่ทั่วไปเลยนะคะคุณวี เราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าคือคนไหนอะคะ
ถ้าฉันคือคนที่ใช่อะนะ โชคชะตาจะนำทางเราเอง
พวกเราพวกเรามาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
นี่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 ทางนี้ทางนี้มาดูพี่น้อยกันไปเร็ว
นี่
พี่น้อยเขากำลังจะเผด็จศึกแล้วนะ เร็วไป
เห็นไหมล่ะ
อ่ะกินเหมือนกัน คาด เตือนมาแล้วนะเนี่ย
ราชามังกรแห่งการลงทุน
เตือนมันแล้วนะ
เก่ง
ดักมาตรงนี้นะ
มองขาด
อันนี้มันก็เดินตรงนี้ อุ้ย ฉันบอกแกแล้ว
นี่เธอ
นี่นะเราดักมาตรงนี้นะ
เธอว่าลุงน้อยนี่หน้าตาเขาเป็นยังไง
อันนี้มันก็เดินตรงนี้
เออ เขา
เตือนมันแล้วเนี่ย
ดูฉลาด ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญ ยิ่งเวลาหลีตาลงเนี่ย ยิ่งดูน่าเกรงขามค่ะ
อ่ะไปสนใจต่อมา
เออโทษครับ สวัสดีครับ
ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรนะ ฉันก็ไม่มีเวลาให้หรอกนะ ไปละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ คือผมไม่ได้มาเพื่อเล่นหมากรุกนะครับ แต่ผมกำลังมาชวนลุงทำอะไรที่ ยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ
ไม่ละฉันไม่สนใจละ
คุณลุงคะ คุณลุงยังไม่ได้ฟังข้อเสนอของพวกเราเลยนะคะ
แล้วทำไมฉันต้องฟังพวกเธอด้วยล่ะฮะ
อ่าคือ
เออคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับ คือสิ่งที่พวกเราจะทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่จะสร้างผลประโยชน์ แล้วก็ผลกำไรให้ลุงน้อยอีกมหาศาลในอนาคตเลยนะครับ
งั้นก็แสดงให้เห็นก่อนสิ ว่าเราเป็นพวกเดียวกัน เห็นไหม
อยู่นี่แหละ ฉันจัดการเอง
โอ้ย โอ้ย นี่มันใช่เหรอเนี่ย คุณชานนท์เขาไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ โอ้ย
เพราะฉันทำได้แค่มองแต่ก็ไม่เห็น